สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเที่ยวกับกายนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวในหมวกเหล็กนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มาอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวผักไห่นะครับผมก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเรา กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ เดี๋ยวเราจะแวะไปวัดพระขาวกันแป๊บหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวขี่ไปวัดพระขาวกันด้วย คันนี้เลย โอเคครับเจอกันวัดพระขาวไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่วัดพระขาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงพระขาวกัน ประวัติเนาะก็เขาบอกว่าวัดเทพพิทักษ์ปุณ ณารามหรือเปล่าปุณณาราม ครับเป็นอยู่ในอำเภอปากช่องนะครับเป็นโดยท่านพ่อลีนะครับที่จะสร้างวัดขึ้นณเชิงเขาศรีเสดอ้า ไปพร้อมๆกับการสร้างพระพุทธรูปไว้บนเนินเขา นะครับผมประมาณนี้เนาะ อ่านคร่าวๆก็ จะเป็น อย่างนี้เลย นะครับผม ของคุณพ่อลีเนาะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน mission เรา complete ครับก็ไปถึง ข้างบนได้ด้วยความทุลักทุเล เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ ลงไปข้างบน ก็ ขอทรงจำดีๆครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ที่ต่อไปเลยโอเค ไป เมื่อกี้ก็คิดได้นะครับว่าจะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันเลยครับผมโอเคไป โอเคครับนี่ก็เสียไป60 บาทเนาะเดี๋ยวเราขี่เข้าตรงไปยาวๆเลยนะครับโอเคไป ครับ และตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาเกือบจะสุดแล้วนะครับ ก็มีวิวให้ดูด้านหลังของผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เสียดายที่ฝนตกนะครับ แต่ผมก็รู้สึกดีตรงที่ว่ามีหมอกให้ผมดูอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะหมอกในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ก็มีเสียงรถขึ้นมาฮึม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 อยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอพักสักแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หอดูสัตว์นะครับ หนองผักชีเนาะ ก็ระยะทาง 900 เมตรนะครับ ใช้เวลา เดินประมาณ 30 นาทีเนาะ ก็จะเห็นสัตว์ก็มีกวางเก้งหมูป่าช้างนะครับผม ก็คงจะไม่ได้เดินนะครับ อันตรายเกินไป อันตรายเกินไป ไป เดี๋ยวเราไปต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึง ผมไม่แน่ใจว่าจุดสุดหรือยังนะครับ แต่ผมก็แวะมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น มี ที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีที่ชมวิวนะครับ รอบเลย ก็เดี๋ยว นะครับ ผมพาไปตรงนู้นก่อน ห้วยลำตะคอง เนาะ โอ้ย คงเดินไม่ไหวนะครับ อันนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติของแก้วเนาะ ระยะทาง 1,200 เมตร โอ้ย กิโล2 กิโล กิโลนิดๆ ครับ ก็คงจะไม่ได้เดินไปแน่นอน พอ 45 นาที โอเคครับ และสะพาน นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ เป็นสะพานที่ข้ามระหว่างนครนายกกับ นครราชสีมานะครับผม นี่ฮะ ผมสามารถ เดินข้ามตรงนี้ปุ๊บ จังหวัดนครราชสีมา เดินข้ามตรงนี้ปุ๊บ จังหวัดนครนายกได้เลยนะครับผม ก็เป็น นะครับ จุดหนึ่งเนาะ โอเคครับทุกคน ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับผมขึ้นไปข้างบนก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาอีกทีก็น่าจะเป็นน้ำตก เหวนรกนะครับผมเดี๋ยวเราขอลงแป๊บนึงนะครับผม ไป โอเคครับตอนนี้ก็ลงมาถึงเกือบตีนแล้วนะครับก็คือ ข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นทางเข้าเนาะ ก็อย่าแวะมาดูน้ำตกนิดนึง ลองชมดูเฉย อย่างแรงนะ ประมาณนี้เนาะ อะไรผิดพลาดเนาะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวออกมาใหม่ก็คงจะมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมั้ง นะครับวันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับคงจะมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับโอเคครับไป
You ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? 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 Yes, yes, yes. Oh la la.
ตอนนี้ก็ฟ้าค่อนข้างเปิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา พาแวะไปดูน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็แล้วกันนะครับเจอกันครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเดี๋ยวแวะไปกินข้าวร้านยายก่อนนะครับโอเคไป โอเคครับตอนนี้ก็ อยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ20 บาทค่าเข้านะครับรอบๆนี่น้ำตกนะครับ ก็จะมีนะครับ น้ำตกสิริภพนะครับสะพานข้ามภาค น้ำตกชั้นที่1ชั้นที่2ถึงชั้นที่7ลงไปตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชั้นที่1ก่อนครับแล้วเราก็จะเดินไปถึงชั้นที่7เลยนะครับ นี่นะฮะแผนที่นะครับคร่าวๆเราอยู่ตรงนี้ นะเราอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ชั้นที่1แล้วน่าจะอยู่ที่ชั้นที่2แล้วนะครับตอนนี้ถ้าจริงๆ เดี๋ยวเราไปสะพานข้ามภาคกันเลยดีกว่านะครับผมสะพานข้ามภาคนะครับ ก็คือ ฝั่งเรานะครับจะเป็นภาคกลาง นะครับผมฝั่งเราจะเป็นภาคกลางและฝั่งทางโน้นนะครับ จะเป็น ภาคอีสานนะครับผม โอ้โหภาคอีสานเลยนะครับ นี่ฮะ สะพาน นี่คือจุดแบ่งเขตนะครับผม ก็ผมสามารถ โคราชแล้วนะครับ ผมเข้าสู่ โคราชแล้วนะครับก็มีทางเดินไปต่อได้เนาะทางนู้น เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน ไม่ได้นะครับห้ามผ่านอันตรายน้ำป่าไหลหลากนะครับ เสียดายเสียดายไปเข้าสู่ภาคกลางเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้ เนาะ สะพานข้ามภาคครับ พอเรา เดินลงมานะครับ จากน้ำตกชั้นแรกนะครับก็จะเริ่มเข้า ความป่าดงพงไพรแล้วนะครับ วิวน้ำตกก็ จะประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะในน้ำตก เจ็ดสาวน้อยนะครับในอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อย นะครับ ก็มีลานกลางเต็นท์ให้นะครับผม ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ เขาก็นะครับมีเขียนบอกตรงนี้นะครับว่าลานกลางเต็นท์ เนาะก็โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะไปไหนก็ตามดูกันแล้วกันไป คลิปนี้ก็คง หมดแล้วนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับจบทริป500 บาทของเรานะครับก็ อยู่ได้500 บาทเนาะ ไปทั้งเขาใหญ่ไปทั้งวัดพระขาวนะครับผมก็ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมที่จะให้ใครนะ อยากออกมาเที่ยวแต่งบน้อยนะครับ500ก็ถือว่าไปเที่ยวได้นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปเรื่อย ครับ คลิปหน้านะครับจะไปที่ไหนคลิปหน้าจะทำอะไรนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปบาย